Hello, welcome to my channel. I Jam Cat Stats ha ha ha.
สำหรับคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องการแจกแจงค่าจากตัวอย่าง หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Sampling Distribution โดยในคลิปนี้เราจะดูคอนเซปต์หรือแนวคิด เพื่อจะทำความเข้าใจความหมายของคำว่าการแจกแจงค่าจากตัวอย่าง โดยกรณีตัวอย่างเราจะแสดงด้วยการใช้การแจกแจงค่าเฉลี่ยของตัวอย่างหรือ x bar แรกขอเท้าความจากคลิปที่แล้วเรื่องการแจกแจงแบบปกติ เพื่อจะเชื่อมโยงไปสู่การแจกแจงค่าจากตัวอย่างของเรา ครั้งที่แล้วตัวอย่างเรื่องคะแนนของ IQ ที่บอกว่าระดับ IQ มีการแจกแจงแบบปกติที่มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 100 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 15 เราสุ่มคน 1 คน หรือว่าเราถามหาความน่าจะเป็นที่คน 1 คนจะมี IQ มากกว่า 125 จากครั้งที่แล้ว IQ เรามีการแจกแจงแบบปกติ ถ้าเราต้องการหาค่าความน่าจะเป็นที่ IQ มากกว่า 125 ครั้งที่แล้วเราหามาแล้วมีค่าเท่ากับ 0.0475 ที่เราหาแบบนี้ได้ก็คือเราแปลง x ของเราให้กลายเป็น z แล้วเราก็เอาค่า z ที่ได้ไปเปิดหาพื้นที่ใต้กราฟ ในที่นี้ป๊อปที่ x มากกว่า 125 ก็เท่ากับป๊อปที่ z มากกว่า 1.67 ซึ่งมีพื้นที่ใต้กราฟเท่ากับ 0.0475 คราวนี้มีคำถามว่าถ้าเราสุ่มคน 25 คน เราอยากรู้ความน่าจะเป็นที่ค่าเฉลี่ยของคะแนน IQ จากคนกลุ่มนี้ ย้ำว่าความน่าจะเป็นของค่าเฉลี่ย มีค่ามากกว่า 125 ค่าเฉลี่ยก็คือไอตัว x bar เราจะหาความน่าจะเป็นนี้ได้ยังไง การที่เราหาค่าความน่าจะเป็นของ x ป๊อปที่ x มากกว่า 125 ได้ก็คือเรารู้โค้งการแจกแจงของ x แล้วเราก็แปลง x ให้กลายเป็น z แล้วก็ไปหาพื้นที่ใต้กราฟ เราก็สามารถจะทำได้ในทำนองเดียวกันก็คือเราต้องรู้โค้งการแจกแจงหรือรู้การแจกแจงของ x bar ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยจากตัวอย่าง เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นที่มาว่าเราจะมาเรียนเพื่อหาการแจกแจงของ x bar ซึ่งเป็นค่าจากตัวอย่าง เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆ เรายกตัวอย่างประชากรจำกัด ในที่นี้ประชากรเราก็คือเด็กนักเรียน 4 คน ตัวแปรที่เราสนใจศึกษาที่จะไปเก็บค่าจากประชากรแต่ละหน่วยในประชากรก็คือคะแนนสอบสแตทของเด็ก 4 คน ก็คือมีค่าเท่ากับ 18 20 22 24 คราวนี้เราจะดูการแจกแจงของประชากร การแจกแจงก็คือดูว่าแต่ละค่ามีโอกาสเกิดขึ้นด้วยความน่าจะเป็นเท่าไหร่ ความน่าจะเป็นที่จะเกิดคะแนนสอบแต่ละค่าก็คือมีค่าเท่ากัน ก็คือเท่ากับ 1/4 หรือ 0.25 เพราะฉะนั้นค่า x ที่เป็นไปได้ก็คือ 18 20 22 24 px ก็คือความน่าจะเป็นที่จะเกิดแต่ละค่าก็มีค่าเท่ากันก็คือ 0.25 ค่าต่อมาที่เราสนใจเวลาเรามีประชากรก็คือค่าเฉลี่ย แล้วก็ความแปรปรวนหรือว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานซิกมาเดียว ค่าเฉลี่ยเราแทนด้วยสัญลักษณ์ expected ของ x หรือว่า mu x ก็คือค่าเฉลี่ยของ x x ในที่นี้ก็คือคะแนนสอบสถิติ ก็เอาทุกค่ามารวมกันแล้วก็หารด้วย 4 เพราะประชากรเราเท่ากับ 4 ส่วน standard deviation ก็เอาแต่ละค่าลบด้วยค่าเฉลี่ยของตัวมันยกกำลัง2นะในที่นี้คืออยู่ใน square root แล้วก็หารด้วยจำนวนขนาดของประชากร เราเรียกไอ้ mu sigma ว่าเป็นพารามิเตอร์ของประชากร คราวนี้นอกจากเราแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็นในรูปตาราง เราสามารถแสดงในรูปของ histogram ได้ด้วย histogram ก็จะหน้าตาประมาณนี้มีทั้งหมด 4 แท่ง แต่ความสูงของแท่งก็คือความน่าจะเป็นที่จะเกิดแต่ละค่าของ x คราวนี้เรามาคำนวณค่าสำหรับประชากรชุดนี้ค่าเฉลี่ยหรือ expected ของ x แทนค่าเสร็จแล้ว ค่าเฉลี่ยก็มีค่าเท่ากับ 21 แสดงว่าคะแนนสอบเฉลี่ยนะของประชากรชุดนี้ก็คือ 21 สำหรับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 2.236 ขั้นตอนต่อมาเราจะสุ่มตัวอย่างขนาด 2 แบบแทนที่ เราสมมุติว่าให้ x 1 x 2 ก็คือเป็นตัวอย่างขนาด 2 ที่เราจะสุ่มได้จากประชากร เราเรียก x 1 x 2 นี้ว่าเป็นตัวแปรสุ่ม ค่าที่เป็นไปได้ x 1 ของเรา ค่าที่เป็นไปได้อาจจะเป็น 18 20 22 หรือ 24 ในที่นี้เราสุ่มแบบแทนที่ มันมีเหตุผลที่มา ถ้าใครอยากรู้ลึกอาจจะต้องไปศึกษาทฤษฎีสถิติ เรื่องความเป็นอิสระกันของตัวแปร กลับมาที่ตัวอย่างของเรา x 2 ของเราค่าที่เป็นไปได้ก็คือ 18 20 22 24 เช่นกัน เพราะฉะนั้นตัวอย่างสุ่มที่เป็นไปได้ก็จะมีทั้งหมด 16 ชุดด้วยกัน ดังตาราง เช่นตัวอย่างชุดที่ 1 เป็น 18 18 หรืออาจจะเป็นชุดที่ 2 18 20 เรื่อยมาจนถึงชุดสุดท้ายคือ 24 24 วัตถุประสงค์ของเราเราสุ่มตัวอย่างขนาด 2 เพื่อหาค่าเฉลี่ย x bar เพราะฉะนั้นเราหาค่าเฉลี่ยในแต่ละตัวอย่างสุ่ม ค่าเฉลี่ยที่คำนวณได้ก็คืออยู่ในตารางนี้ ตัวอย่างชุดแรกที่เป็น 18 กับ 18 เฉลี่ยแล้วมันก็คือ 18 ตัวอย่างชุดที่ 2 18 กับ 20 เฉลี่ยแล้วก็คือ 19 เราก็ทำการเฉลี่ยทุกตัวอย่างสุ่มที่เป็นไปได้ ค่าในตารางคือค่าของ x bar คือค่าเฉลี่ยที่เป็นไปได้จากตัวอย่างสุ่มขนาด 2 ค่าสูงสุดของ x bar ก็คือ 24 ค่าที่เป็นไปได้ของ x bar เริ่มตั้งแต่ 18 19 20 21 22 23 24 แต่ละ ค่ามีจำนวนแตกต่างกัน เช่น 20 มีทั้งหมด 3 ค่า 21 มีทั้งหมด 4 ค่า เราดูตารางนี้ไว้ แล้วเราก็นับไว้ว่าความถี่แต่ละค่าเป็นเท่าไหร่ เราเอามันไปสร้างตารางที่เราจะเรียกมันว่าตารางแจกแจงความน่าจะเป็น จากประชากรของเราค่าที่เป็นไปได้ x เป็นประชากร เราสุ่มตัวอย่างขนาด 2 แบบแทนที่เราได้ตัวอย่างสุ่ม x 1 x 2 ตารางต่อไปนี้แสดงการแจกแจงความน่าจะเป็นของค่าเฉลี่ยของตัวอย่างสุ่มขนาด 2 x bar เราค่าที่เป็นไปได้เมื่อกี้เราเห็นแล้วจากตารางตั้งแต่ 18 ถึง 24 เราเขียน px ในรูปของเศษส่วน 18 เรามี 1 ค่าจากทั้งหมด 16 ค่า ก็ไล่ลงมาจนถึง 24 ก็คือมี 1 ค่าจากทั้งหมด 16 ค่า เราเอาค่า x bar แล้วก็ความน่าจะเป็นที่จะเกิดค่า x bar แต่ละค่า ซึ่งตารางนี้ก็คือตารางแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็นของ x bar กราฟ histogram แสดงการแจกแจงค่าเฉลี่ยตัวอย่างขนาด 2 x bar เรามีค่าตั้งแต่ 18 ถึง 24 px ก็คือ px bar ก็คือความน่าจะเป็นที่จะเกิดแต่ละค่า px ก็เราจะหาค่าเฉลี่ยของ x bar ค่าเฉลี่ยของ x bar โดยนิยามเราก็จะเขียนว่า expected ของ x bar expected ของ x bar ก็คือ mu ของ x bar ถ้าเราคำนวณง่ายๆ เราก็เอาค่าทุกค่าที่เป็นไปได้ 16 ค่าบวกกันแล้วก็หารด้วย 16 ทำแบบนี้เสร็จแล้วได้ค่าเท่ากับ 21 คราวนี้เราจะหา standard deviation ของ x bar ก็หาได้ในทำนองเดียวกันจากสูตรนี้ แต่ในที่นี้เราจะไม่เรียกไอ้ sigma x bar ว่า standard deviation ของ x bar เราจะเรียกมันว่า standard error ของ x bar คำนวณเสร็จแล้วมีค่าเท่ากับ 1.58 เราได้ข้อสรุปอย่างหนึ่งก็คือว่า expected ของ x bar หรือจริงๆก็คือค่าเฉลี่ยของ x bar ที่เราแทนด้วย mu x bar มีค่าเท่ากับ mu ก็คือค่าเฉลี่ยของประชากรก็คือค่าเฉลี่ยของ x นั่นเอง แล้ว sigma ของ x bar หรือว่า standard error ของ x bar ก็มีค่าเท่ากับ standard deviation ของ x หารด้วย square root n เมื่อ n คือขนาดตัวอย่าง ข้อสรุปนี้เราสามารถจะเอาไปใช้งานได้ตลอด เราจะเห็นมันตลอดไป มาสรุปเปรียบเทียบการแจกแจงค่าเฉลี่ยจากตัวอย่างรูปเมื่อกี้นี้กับประชากรที่เราสุ่มมา ข้อสรุปที่ได้ก็คือว่า expected ของ x bar ค่าเฉลี่ยของ x bar มีค่าเท่ากับค่าเฉลี่ยของประชากรเท่ากันคือ 21 แล้วก็ standard deviation หรือว่า standard error ของ x bar เท่ากับ sigma ส่วน root n เราแทนค่าลงมาก็คือมีค่าเท่ากับ 1.58